ล่าสุดวุ้นเส้นนะคะ ได้กด unfollow IG นานาไรบีนาเพื่อนสนิทในแก๊งนางฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ มีการลงข่าวบอกว่ามีดาราท่านหนึ่งนะคะ เป็นดาราตัวแม่ เบี้ยวเงินเพื่อนๆมูลค่ากว่า 400 ล้านบาท แน่นอนล่ะค่ะ หลายคนพุ่งเป้าไปที่คุณวุ้นเส้นวิริฒิพาเลยนะคะ เจ้าตัวก็รีบออกมาชี้แจงทันทีบอกว่าไม่ใช่วุ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยถือว่ากระทบกระเทือนเธอมากๆเลย ไม่เคยมีข่าวเรื่องความเสียหายแบบนี้มาก่อนในทางธุรกิจด้วยนะคะ หลังจากที่โพสต์ไปเนี่ยเพื่อนๆก็ต่าง re story วุ้นเส้นนะคะ คือการ support แหละยืนยันว่ายังไงก็ไม่ใช่วุ้นเส้นแน่นอน รวมถึงเจ้าตัวอย่างคุณนานาไรบีน่านะคะ ที่ออกมายอมรับว่าเป็นตนเองเองนั่นแหละค่ะ ก็ออกมาแชร์ว่าแบบยืนยันว่าไม่ใช่วุ้นนะอะไรแบบนี้ เหมือนความสัมพันธ์นั้นยังจะแบบดีอยู่นะคะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าคุณวุ้นเส้นอาจจะไม่รู้เรื่องในตอนแรกเลย แล้วคุณนานาก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังด้วย พอล่าสุดเพื่อนๆในแก๊งนางฟ้าคงจะมีการไปคุยกันมาแล้วนะคะ แล้วก็ทราบปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น รู้ว่าแต่ละคนโดนหลอกอะไรมาบ้างนะคะ จนล่าสุดเนี่ยทางคุณเจนนี่เขาก็ออกมาโพสต์ story บอกว่าไม่คิดว่าจะโดนเหมือนกันอะไรประมาณนี้ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้อะไรประมาณนี้วุ้นเส้นก็ออกมาเคลื่อนไหวนะคะ กด unfollow ทางคุณนานาเรียบร้อยแล้ว รวมถึงตัวของคุณเจนนี่เองก็เหมือนกันนะคะ กด unfollow เรียบร้อยแล้ว คือเพื่อนๆในแก๊งนางฟ้าค่ะทุกคนตอนนี้เท่าที่ดูก็คือเหลือคุณแอนอลิชาคนเดียวที่ยัง follow IG ของคุณนานาอยู่นะคะ ในขณะเดียวกันนานาก็บอกว่าเธอเองเนี่ยยังไม่ได้ unfollow เพื่อนๆคนไหนเลย แล้วก็อยากจะขอโทษเพื่อนๆด้วย เข้าใจดีว่าตนเองนั้นทำสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็อยากจะแก้ไขข้อผิดพลาดนะคะ แต่ว่าเรื่องราวนี้จะจบลงยังไงเรายังไม่ทราบนะคะ เพราะว่าล่าสุดทางเจนนี่เองก็ได้มีการเข้าพบเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อขอคำปรึกษาไปแล้ว จะมีการพูดคุยกันก่อน หรือว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม MookPrim ด้วยนะคะ